สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ จับคู่มาเจอกับท่านที่มีชื่อว่า User นะครับ สองหนึ่งสองสามเก้า นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยเม็ดซ้ายนะครับ วันนี้คู่ต่อสู้ก็เป็นม้าโยงขวานะครับ จังหวะนี้ขึ้นม้าตัวขวามือไปกันก่อนนะครับนะครับ ก็เป็นการหลอกล่อนะครับ ให้คู่ต่อสู้อ่าคู่ต่อสู้หลงกลนะครับ ก็มาจับกินเบี้ยนะครับ เราเอาโคนขึ้นผูกเขาจะทิ่มใส่เม็ดเรานะครับ เราต้องใช้เบี้ยกันกินก่อนนะครับ เบี้ยทางด้านตัวกลางขวามือกินก่อนนะครับ จังหวะต่อไปเราทิ่มใส่ม้านะครับนะครับคู่ต่อสู้ก็อาจจะแก้ด้วยการโยนม้ามาลุกนะครับอ่าโยนม้ามาลุกจริงๆครับดันขุนขึ้นไปครับจับกินม้า คู่ต่อสู้ก็ต้องกินโคนนะครับ แล้วก็กินเม็ดเราอีกทีหนึ่งนะครับ ก็พอเล่นกันได้นะครับ ก็เราได้สักม้านะครับ แต่คู่ต่อสู้ก็ได้เม็ดนะครับอ่าก็ แต่ทรงเบี้ยเราดีกว่านะครับ ทรงเบี้ยจังหวะนี้เราใช้ม้ากินครับ รอบก่อนใช้ขุนครับ รอบนี้ใช้ม้านะครับ เป็นม้าแปรขบวนเป็นม้าซ้ายนะครับอ่ามาดูว่าถ้าเราใช้ม้ากินเนี่ยการโจมตีจะแรงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้ปูสามเบี้ยขึ้นไปนะครับ ปูสามเบี้ยขึ้นไปคู่ต่อสู้ เสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับนะครับคู่ต่อสู้ดันโคนขึ้นมาอีกนะครับ จังหวะนี้ไงเอาไงดี ปูเบี้ยริมไหมทิ่มใส่เม็ดก็เท่ากับแลกหมากละลายตัวหมากนะครับ แล้วเบี้ยเราก็เป็นแท่นด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าขุนเราก็เก็บไว้ก่อนก็ดีนะครับ ก็มีหุบเรือทางด้านปีกซ้ายนะครับ แล้วส่งเบี้ยไปทิ่มใส่ม้านะครับ ทางด้านปีกขวาดีกว่าครับนะครับแล้วเราก็ทำทำโครงสร้างเบี้ยให้ดีก่อนนะครับ จังหวะต่อไปทิ่มริมกับปูสามปูสามดีกว่าครับนะครับ ปูขึ้นไปแล้วครับปูหกเบี้ยนะครับโอ้โหไก่เก้าฟ้าโดนกดแล้วครับ จังหวะนี้เราทิ่มริมเขาสวน เราก็แทงสวนขึ้นไปนะครับ ถ้าเขากินแล้วก็เบี้ยกินขึ้นไปโคนของสีแดงก็จะไม่ได้ใช้งานนะครับ โคนทางด้านขวามือนะครับอ่ะสวนมาจริงๆครับ ก็ดันสวนขึ้นไปอีกครับนะครับ เราจะทำลายโครงสร้างเบี้ยครับ จังหวะนี้เราไม่กินนะครับ เราดันเบี้ยเข้าใส่ม้านะครับทำให้ม้าของสีขาวเนี่ยเสียตำแหน่งนะครับ ไปอยู่ข้างกระดานนะครับจังหวะต่อไปอยู่ตากดโคนเขายังบังอยู่นะครับนะครับ โคนยังบังอยู่ ถ้าเขาดันเบี้ยขึ้นมาเราดันใส่เม็ดนะครับ ก็เบี้ยเราไม่ตายครับเบี้ยเราสามารถหงายได้นะครับ จังหวะต่อไปเราดันโคนขึ้นไปดีกว่านะฮะ เดินม้าก็ไม่สวยนะครับดันโคนขึ้นไปเรายังหมุนโคนมาได้นะครับมาช่วยได้อ่าแทงเบี้ยใส่มาจริงๆครับก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับเป็นเบี้ยคู่นะครับ เบี้ยคู่ตัวนี้ก็ ทำให้สีแดงต้องใช้ตัวใหญ่เท่านั้นนะครับเอาเม็ดกินขึ้นมาครับเบี้ยดันขึ้นไป อย่าบอกนะว่าคู่ต่อสู้จะโยนโคนมา ม้าผมยังบังอยู่นะครับก็โยนไม่ได้นะครับจะโยนมาจะเสียอ้าว โยนมาแบบนี้ก็กินครับ กินเข้าไปนะครับกรบนะครับอ่าขอยืมพี่พี่ยันมาใช้หน่อยนะครับ ขุนกินมาแล้วก็ขึ้นขุนหลบครับนะครับ จังหวะนี้เราเอาเรือมาประกบคู่นะครับเราจะโจมตีเบี้ยจุดอ่อนนะครับ ที่ตำแหน่งขอไข่นะครับอ่าขอจังหวะนี้ต้องซ้อนครับซ้อน เราก็พยายามบี้ครับบี้จุดอ่อนพอเราเห็นแผลนะครับมีแผลอยู่ตรงไหนเนี่ย เราต้องบี้ตรงนั้นนะครับ คู่ต่อสู้พยายามเอาเรือมาช่วยครับจังหวะนี้เราซ้อนครับจริงๆแล้วคู่ต่อสู้ต้องต้องย่อเรือนะครับนะครับสีแดงต้องย่อเรืออ้าวใช้ขุนมาลอยเบี้ยได้ไหมเบี้ยลอยฟ้า ลอยเบี้ย นะครับโคนเราจะได้ใช้งานได้นะครับม้าเราจะได้เคลื่อนตัวได้นะครับลอยเบี้ยไปเลยนะครับหงายเบี้ยลอย แล้วก็เอาม้ากินเบี้ยนะครับต่อม้า ตัดเรือออกลำนึงนะครับ นะครับตัดม้าตัดเรือเราก็จะเหลือม้าโคนนะครับสู้ได้สบายนะครับจังหวะนี้ก็เป็นการสรุปหมากนะครับกินเข้าไปครับ นะครับ คู่ต่อสู้พยายามเอาเรือมาต่อครับยังไม่กินตอนนี้นะครับเพราะว่าตำแหน่งเรายังไม่ดีนะครับ ขอเอาเรือไปจับโคนก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ต่อเรือนะครับจังหวะนี้ก็โคนลอยฟ้าอีกครับ โคนลอยฟ้าขึ้นไปนะครับถ้าคู่ต่อสู้กินโคนเรือก็จะขาดนะครับก็โคนแรกเรือไปนะครับ แต่ถ้าไม่กิน เราก็ สามารถเอาเรือกินเรือนะครับแล้วก็ โคนเราได้ตำแหน่งนะครับเห็นไหมฮะลอยโคนขึ้นไปครับ ก็เบี้ยลอยฟ้าแล้วครับโคนลอยฟ้านะครับจังหวะนี้กินครับ หรือว่ายังไม่กิน กินขึ้นไปก็โอเคครับตัดกำลังไปเลยนะครับก็ดันขุนขึ้นไปครับนะครับ พยายามอ่าเอาม้าไปอีกตัวครับ พยายามเคลียร์พื้นที่นะครับ ปิดพื้นที่ให้คู่ต่อสู้เดินยากครับเอาม้าไปจับเบี้ยอีกคู่ต่อสู้ก็ต้องผูกนะครับพอผูกดันเบี้ยทางด้านปีกซ้ายนะครับขุนหลบแล้วเอาขุนดันเข้าไปนะครับพื้นที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ตัวเดินไม่มีแล้วครับจังหวะนี้เราก็เอาม้ากินเบี้ยแล้วก็ค่อยหงายเบี้ยลูดสะเดานะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับทางช่อง YouTube ก็ดีนะครับ ทาง TikTok ก็ดีนะครับฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วย กราบขอบคุณและสวัสดีนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ